คุณผู้ชมครับเคยไหมครับในชีวิตที่เราอยู่ท่ามกลางการถูกบีบคั้นด้านจิตใจและบางทีเครียดมากจนไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนและจะทำอะไรต่อภาวะการถูกบีบคั้นทางจิตใจนั้นสามารถที่จะลดทอนลงไปได้เมื่อคุณฟังคลิปนี้สั้นๆจากกระผมครับแต่ก่อนอื่นขอความกรุณาท่านกดติดตามก่อนนะครับเพื่อผมจะได้ส่งคลิปด้านสุขภาพจิตให้ท่านฟังทุกวันเพื่อมาร่วมเป็นครอบครัวสุขภาพจิตดีด้วยกันนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับเมื่ออยู่ด้วยความเข้าใจแล้วจะไร้คำว่าอดทนคำคำนี้มีความหมายมากนะครับเมื่ออยู่ด้วยความเข้าใจแล้วจะไร้ความว่าอดทนไม่ได้หมายความว่าไม่อดทนนะครับแต่ความเข้าใจเป็นปัญญาความเข้าใจเป็นความรู้ความเข้าใจเป็นความเห็นถูกนั่นเองครับการอยู่ด้วยความเข้าใจแล้วจะไร้ความอดทนเนี่ยผมได้คิดและเขียนขึ้นมาแล้วก็นำมาเสนอเพราะว่าในชีวิตที่ผ่านมานั้นมีคนมาปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตมากมายนะครับบางคนบอกว่าอาจารย์ขาหนูไม่สบายใจมากเลยเนี่ยหนูต้องเลิกกับแฟนเนี่ยหนูอดทนมากเลยที่จะต้องทำใจบางคนบอกว่าอาจารย์ครับผมรู้สึกบีบคั้นและต้องอดทนมากเลยที่ถูกเพื่อนรังแกบางคนก็บอกว่าต้องอดทนมากเลยที่อยู่กับพ่อแม่ที่ทะเลาะกันทุกวันนะครับทุกคนอดทนอดทนหมดเลยแล้วทุกคนก็บอกว่าผมจะทนได้นานแค่ไหนครับในความเป็นจริงเนี่ยท่านลองวิเคราะห์ให้ดีนะครับว่าความบีบคั้นไม่มีอยู่จริงความรู้สึกอดทนก็ไม่มีอยู่จริงครับเป็นเพียงการปรุงแต่งขึ้นมาว่าถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จะต้องอดทนเกิดเหตุการณ์อย่างนี้จะต้องอดทนครับเป็นเรื่องของสภาวะทางจิตใจหมดเลยครับไม่เคยมีใครเลยที่โทรศัพท์หรือมาปรึกษาบอกว่าเหนื่อยมากเลยต้องทนเพราะว่าต้องแบกกระสอบข้าวสารหนัก100กิโลกรัมเนี่ยไม่มีครับเป็นเรื่องของการถูกบีบคั้นทางจิตใจหมดเลยแล้วบอกว่าต้องทนต้องทนต้องทนนั่นนะครับในความเป็นจริงด้านสุขภาพจิตคุณไม่ต้องทนเลยคุณแค่เข้าใจมันเองครับเข้าใจเข้าใจและเข้าใจแล้วความรู้สึกว่าอดทนนั้นจะหายไปหายไปและหายไปต้องเข้าใจว่ายังไงล่ะครับเข้าใจสิ่งต่างๆดังต่อไปนี้ครับข้อ 1 เข้าใจว่ามนุษย์ทุกคนมีความแตกต่างระหว่างบุคคลครับที่เราต้องอดทนอยู่กับผู้ร่วมงานคนนั้นนิสัยอย่างนั้นคนนั้นอุปนิสัยอย่างนี้เนี่ยก็เพราะว่าเราคาดหวังให้คนคนนั้นเป็นอย่างนั้นคนคนนี้เป็นอย่างนี้อย่างที่เราคิดไงครับเราก็จึงต้องรู้สึกว่าต้องอดทนอยู่ท่ามกลางคนที่ไม่ได้ดั่งใจเราไงไม่เป็นไปไม่ได้ครับไม่มีใครได้ดั่งใจเราหรอกครับเพราะทุกคนมีความแตกต่างระหว่างบุคคลนั่นเองมนุษย์มีความเป็น individual difference นะครับเพราะนั้นแตกต่างเราต้องยอมรับในความแตกต่างก่อนแล้วเราจะเข้าใจแล้วเราจะต้องไม่อดทนครับ ข้อ 2 ครับ เข้าใจว่าทุกสรรพชีวิตเป็นทุกข์ทั้งนั้นเลยนะครับ นี้เป็นเรื่องของการเข้าใจในเรื่องของปรัชญาและศาสนามากขึ้นนะครับ การเกิดก็เป็นทุกข์ครับ การเกิดเป็นต้นกำเนิดแห่งทุกข์ ทุกข์อะไรล่ะครับ ปวดท้องปวดหัวปวดเอว ถ้าไม่ได้เกิดมาไม่มีท้องไม่มีหัวไม่มีเอว จะมีโอกาสปวดท้องปวดหัวปวดเอวไหมครับ ก็ไม่ปวดไงครับ เพราะฉะนั้นการเกิดจึงเป็นต้นกำเนิดแห่งทุกข์ลงไปศึกษาให้ลึกๆในเชิงพุทธศาสนานะครับ แล้วจะรู้ว่าการเกิดเป็นต้นกำเนิดแห่งทุกข์ อกหักใช่ไหมครับ ถ้าไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์จะมีโอกาสอกหักไหมครับ ไม่มีครับ เป็นโรคมะเร็งใช่ไหมครับ ถ้าไม่ได้เกิดมามีฐานร่างกายจะมีโอกาสเป็นมะเร็งไหมครับ ไม่มีครับ เพราะนั้นการเกิดจึงเป็นต้นกำเนิดแห่งทุกข์ครับ นอกจากนั้นการเกิดดับเกิดดับในความคิดอีกที่ปรุงแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องแล้วเรื่องเล่าเนี่ยก็เกิดดับเกิดดับก็ทุกข์อยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเข้าใจว่าทุกอย่างมันเป็นความทุกข์การเกิดมันเป็นความทุกข์คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วไม่ได้ดั่งใจก็เป็นทุกข์เจอสิ่งที่ไม่ชอบก็เป็นทุกข์พลาดหวังจากสิ่งที่หวังไม่ได้ก็เป็นทุกข์เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเข้าใจว่าทุกอย่างมันก็เป็นทุกข์เช่นนั้นเอง ใจเราจะเบาๆและเป็นกลางๆขึ้นครับ ต่อมาข้อ 3 ครับ เข้าใจว่าทุกอย่างมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปครับ มันเป็นสัจธรรมของโลกนะครับ ทุกอย่างหมดเลยทั้งมณฑลจักรวาลนี่แหละนะครับ ทั้งสิ่งเล็กสิ่งน้อยมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ปากกาแท่งนี้ก็มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหมึกก็หมดในที่สุดแล้วในที่สุดมันก็จะสลายไปนั่นเองนะครับ แว่นตานี้มีการเกิดขึ้นขณะนี้ตั้งอยู่ใช้ได้อยู่ในโอกาสต่อไปเมื่อไหร่ไม่รู้ก็จะเสียและพังแล้วก็ดับไปเหมือนกันครับเช่นร่างกาย Wuttipong เกิดขึ้นขณะนี้ตั้งอยู่แล้วในที่สุดก็จะดับไปเหมือนกัน มันเป็นเช่นนั้นเองของโลกและจักรวาลครับ ถ้าเข้าใจสัจธรรมชีวิตข้อนี้แล้วเราก็จะไม่ต้องทนทุกข์ครับ ไม่ต้องรู้สึกว่าต้องทนนะครับ เพราะเข้าใจไงครับ ต่อมาข้อ 4 ครับ เข้าใจว่าทุกข์นั้นอยู่ที่ใจ ทุกข์อยู่ที่ความคิดอยู่ที่ใจ ไม่ใช่อยู่ที่สิ่งภายนอกนะครับ ท่านเห็นไหมครับว่าพระอริยสงฆ์ทั้งหลายอยู่ในที่แคบๆอยู่ในป่า แต่จิตใจนั้นเปี่ยมเมตตาและเปี่ยมสุขเหลือเกิน เพราะว่าสุขทุกข์นั้นอยู่ที่ใจครับ เป็นนิรามิสสุขครับ สุขทางโลกที่เราบอกว่าเราร่ำรวยมหาศาลมีบ้านมีรถเยอะแยะไปหมดนั้น เป็นอามิสสุขครับ อามิสคือสิ่งจ้างรางวัลที่กระตุ้นเราเข้ามา พอกระตุ้นได้มาได้มาแล้วก็เชื่อว่ามีความสุข เชื่อว่ามีความสุข ได้มาเท่าไหร่แล้วก็ยังไม่พอก็ไม่มีความสุขไงครับ แล้วเมื่อสูญเสียไปก็พยายามหวงแหนรักษาไว้ไงครับ บางคนถึงขั้น ฉ้อโกงกันฆ่ารันฟันแทงกันเพื่อที่จะรักษาวัตถุธรรมเหล่านี้ไว้ก็ไร้ความสุขไงครับเพราะฉะนั้นสุขทุกข์อยู่ที่ใจครับถ้าเรารู้ว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปจิตเราจะเป็นสุขขึ้นนะครับสุขอยู่ที่ใจนะครับต่อไปข้อ5ครับข้อ5เข้าใจว่าทุกคนมีชะตาชีวิตเป็นของตนเองหรือพูดภาษาธรรมะเนี่ยก็คือทุกคนมีกรรมเป็นของตนเองนั่นเองครับแม่ก็มีกรรมเป็นของแม่ลูกก็มีกรรมเป็นของลูกไม่มีกรรมร่วมนะครับทุกคนมีกรรมเป็นของตนถึงแม้ว่าโดยคำอธิบายในทางศาสนาจะมีคำว่ากรรมร่วมเข้ามาก็จริงอยู่แต่โดยสัจธรรมจริงๆแล้วทุกคนมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นที่พึ่งนะครับดังนั้นเกิดอะไรขึ้นกับใครก็เป็นชะตาชีวิตของคนนั้นเกิดอะไรกับเราก็เป็นของเราเช่นนั้นนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับดังนั้นหากเราเข้าใจความจริงทั้ง5ประการที่กล่าวมานี้เนี่ยจิตใจเราจะสบายเราจะรู้สึกโปร่งเราจะรู้สึกเบาไม่ต้องทนทุกข์ไม่ต้องทนอีกต่อไปเพราะเข้าใจเมื่อเข้าใจแล้วไม่ต้องทนอีกต่อไปเพราะการทนนั้นคือทนทุกข์ที่ใจนั่นเองครับใจไม่ทนทุกข์แล้วไงก็เพราะเข้าใจไงครับเพราะฉะนั้นการที่จะสุขหรือทุกข์นั้นอยู่ที่ใจนะครับหากท่านมีวิธีคิดทั้ง5ข้อดังที่ Wuttipong เล่าให้ฟังมาท่านจะไม่ใช้คำว่าทนทุกข์อีกต่อไปเพราะความเข้าใจจะสลายคำว่าทนทุกข์นั่นเองครับดังนั้นมีชีวิตอยู่ด้วยความเข้าใจนะครับแล้วความทนทุกข์จะหายไปหากชอบคลิปนี้กรุณากดติดตามกดชอบและกดแชร์ต่อด้วยนะครับเพื่อเป็นวิทยาทานด้านสุขภาพจิตครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ